สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวเที่ยงวันทาง RSU Wisdom TV ค่ะ ประจำวันพุธที่ 12 พฤศจิกายน 2557 ค่ะ อยู่กับดิฉันวณิศราสายแสวงค่ะ
ดิฉันณัฐิชกร กลัมพนันนะคะภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีที่เดินทางไปประชุมเนี่ยก็มีความคืบหน้ามากเลยเหมือนกันนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวถ้อยแถลงในเวทีการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจหรือว่าเอเปกครั้งที่
ค่ะ
22 ด้วยนะคะที่กรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยสาธารณรัฐประชาชนจีนนะคะโดยย้ำว่าไทยเนี่ยยึดมั่นในค่านิยมความเป็นประชาธิปไตยนะคะแต่ก็คงจะต้องมีการขอเวลาสักเล็กน้อย
ค่ะ
นะที่จะมีการปฏิรูปในประเทศของเรานะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งล่าสุดเนี่ยก็ พูดถึงการประชุมครม.เมื่อวานนี้ที่เราได้มีการติดตามรายงานให้กับคุณผู้ชมทางบ้านได้ติดตามกันเนี่ยนะคะเขาบอกว่าที่จะมีการพิจารณาหรือว่าเจรจากันถึงเรื่องภาษีมรดกเมื่อวานนี้ค่ะเขาบอกว่าการประชุมคณะรัฐมนตรีท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะอยู่ในฐานะรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีทำหน้าที่เป็นประธานในการประชุมค่ะเนื่องจากว่านายกรัฐมนตรีนะคะอย่างที่ได้ทราบก็คือติดภารกิจ
ค่ะ
ในการประชุมสุดยอดอาเซียนค่ะระหว่างวันที่ 12 ถึงวัน 13 พฤศจิกายนนะคะที่กรุงเนปิดอร์ประเทศเมียนมาสำหรับวาระการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้นะคะที่ประชุมเขาก็จะมีการหารือกันถึงมาตรการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้นะคะพิจารณาร่างพระราชบัญญัติเครื่องหมายการค้ารวมถึงการรับทราบรายงานสรุปผลการดำเนินงานของคณะกรรมการนโยบายการเงินประจำครึ่งปีแรก ของปีนี้
ค่ะ
นะคะ
นอกจากนี้เองก็จะมีการรายงานสรุปผลการดำเนินงานของศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์สำหรับงวดครึ่งปีแรก รายงานผลการดำเนินงานโครงการพัฒนาศักยภาพสถาบันเกษตรกร เพื่อรักษาเสถียรภาพราคายาง ส่วนพระราชบัญญัติภาษีมรดกค่ะ ที่ก่อนหน้านี้มีการระบุว่าจะมีการเข้าสู่การพิจารณาก็จะเลื่อนออกไปก่อน เนื่องจากว่าเป็นกฎหมายที่สำคัญที่จะต้องรอให้กับทางนายกรัฐมนตรีนั้นรับทราบถึงรายละเอียดด้วย ซึ่งคาดว่าจะมีการเสนอได้ในสัปดาห์หน้านะคะ ส่วนการหารือร่วมกันของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีกับนายสีจิ้นผิงประธานาธิบดีของจีน ในการประชุมเอเปกก็มีข้อตกลงที่จะร่วมมือกันในเรื่องของการทำการรถไฟขนาด 1.435 เมตร โดยแผนการพัฒนารถไฟค่ะก็จะมีการร่วมมือกันในลักษณะของ G2G นะคะหรือว่ารัฐต่อรัฐ 2 เส้นทางก็คือเส้นทางกรุงเทพหนองคาย แล้วก็เส้นทางมาบตาพุดส่วนที่แยกออกมาจากอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีค่ะก็จะ ไปทางมัตตพุทธนะคะนายกรัฐมนตรีก็มีการออกมาบอกเหมือนกันว่าขณะนี้ไทยก็จะมีการเริ่มต้นรถไฟทางคู่เพื่อที่จะมีการเพิ่มระยะทางให้มากยิ่งขึ้นและก็จะเริ่มสร้างรถไฟความเร็วสูงนะคะที่ 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะก็เรียกว่าตอนนี้ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้เข้าร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ 25 ระหว่างวันนี้ก็คือวันที่ 12 นะคะไปจนถึงวันพรุ่งนี้
ค่ะ
13 พฤศจิกายนนะคะ 2557 หลังจากนั้นเนี่ยเราคงจะได้ทราบความคืบหน้านะคะในการปฏิบัติภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะว่าได้มีการหารือกันเรื่องอะไรนะคะแล้วผลจากการหารือเนี่ยเป็นไปในรูปแบบไหนบ้างนะคะ
ค่ะ มาดูเรื่องของความคืบหน้ากรณีการถอดถอนนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะในคดีการทุจริตจำนำข้าวค่ะทางด้านของวิปสนช.ก็มีความชัดเจนออกมาแล้วค่ะว่าจะมีมติให้เลื่อนพิจารณาวาระการถอดถอนไปก่อนนะคะเพื่อที่จะขอมติรับรองที่ประชุมใหญ่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ ทางด้านของนายแพทย์เจตศิระธารานนท์ค่ะโฆษกคณะกรรมาธิการวิสามัญกิจการสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือว่าวิปสนช.มีการเปิดเผยเหมือนกันนะคะว่าที่ประชุมมีมติให้เลื่อนการพิจารณากระบวนการถอดถอนนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีในคดีละเลยไม่ยับยั้งความเสียหายในโครงการรับจำนำข้าวนัดแรกค่ะเพื่อที่จะกำหนดวันแถลงเปิดสำนวนคดีจากวันนี้นะคะไปเป็นวันที่ 28 พฤศจิกายนเพื่อให้ความเป็นธรรมและก็ถูกต้องตามข้อบังคับการประชุมของสนช.ที่จะต้องส่งสำนวนเอกสารไปยังคู่ความค่ะอย่างน้อยเนี่ย15 วันแต่ว่าทีมทนายความของนางสาวยิ่งลักษณ์อ้างว่าได้รับเอกสารในวันที่ 7 พฤศจิกายนจึงขอให้มีการเลื่อนการพิจารณาออกไป 30 วันโดยระหว่างนี้นางสาวยิ่งลักษณ์ก็จะมีสามารถที่จะยื่นเอกสารหลักฐานและก็พยานเพิ่มเติมมายังสนช.ได้ค่ะ
ค่ะ
สำหรับการประชุมของสนช.ในวันพรุ่งนี้ค่ะก็จะนำเรื่องดังกล่าวเข้าสู่ที่ประชุมของสนช.เพื่อที่จะขอมติรับรองซึ่งก็มั่นใจว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วก็มีความเห็นในทิศทางเดียวกันพร้อมกันนี้เองก็ได้มีการเปิดโอกาสให้ทีมทนายความของนางสาวยิ่งลักษณ์นั้นเข้ามาชี้แจงเหตุผลที่ขอให้เลื่อนการพิจารณาระหว่างเวลาดังกล่าวนะคะต่อที่ประชุมของสนช.ขณะเดียวกันเองก็ไม่กังวลถ้าหากมีการยื่นเรื่องให้กับทางปปช.นั้นเอาผิดสนช.ที่บรรจุระเบียบวาระนี้เพราะว่าสนช.ค่ะดำเนินการตามขั้นตอนแล้วก็ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดค่ะ
ก็เรียกว่าการประชุมสนชเนี่ยมีวันนี้
ค่ะ
เนาะก็คือวันที่ 12 พฤศจิกายนนะคะในแพทย์เจเขาก็บอกว่าวันนี้นี่แหละจะเป็นการนำเรื่องเข้าสู่ที่ประชุมสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือว่าสนชนะคะเพื่อขอมติในการรับรองโดยมั่นใจว่าในวันนี้เนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะจะเปิดให้ทีมทนายความของนางสาวยิ่งลักษณ์เนี่ยเข้าชี้แจงถึงสาเหตุที่ขอให้มีการเลื่อนการพิจารณาดังกล่าวไปเป็นวันที่
ค่ะ
28 นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวมาต่อกันในกรณีข่าวที่เขาบอกว่าเร่งติดตามตัวหาผู้ต้องหาที่เป็นชาวเมียนมาเนี่ยหลบหนีเข้าประเทศนะคะตำรวจเร่งติดตามหาตัวผู้ต้องหาชาวเมียนมานะคะโดยเชื่อว่าเขาเป็นหนึ่งในกลุ่ม RSO นะคะที่เข้ามาในประเทศไทยเพื่อทำศัลยกรรมใบหน้านะคะและเพื่อกลับไปก่อเหตุในการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนที่เมียนมาเป็นเจ้าภาพค่ะ การประกาศจับกลุ่มชาวมุสลิมโรฮิงญาคนหนึ่งนะคะที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติพบว่าหลบหนีเข้ามาในประเทศไทยอันนี้มีข้อมูลเพิ่มเติมมาเขาบอกว่าเป็นหนึ่งในสมาชิกกลุ่ม RSO ที่ทางการเมียนมาเนี่ยบอกว่าเป็นกลุ่มก่อการร้ายนะคะแล้วก็ยังเชื่อว่าเขาเนี่ยนายคนนี้เนี่ยทำศัลยกรรมใบหน้าเพื่อที่จะกลับเข้าไปก่อเหตุในการประชุมอาเซียนที่เมียนมาที่ตอนนี้เนี่ยเริ่มอยู่แล้วเนี่ยนะคะเป็นเจ้าภาพโดยเมียนมาด้วยในทานวินหรือว่าฮะซันอายุ 53 ปีสัญชาติเมียนมาสมาชิกกลุ่ม RSO เป็นกลุ่มก่อการร้ายนะคะที่ทางการเมียนมาเนี่ยต้องการตัวมากเลยสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เลยสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะเร่งติดตามจับกุมตัวหลังจากมีข้อมูลมาว่าเขาเนี่ยนายคนนี้เนี่ยนะคะหลบหนีเข้ามาในประเทศไทยเพื่อทำศัลยกรรมใบหน้าแล้วก็เตรียมกลับไปก่อเหตุที่เมียนมาอีกครั้งหนึ่งนะคะข้อมูลด้านการข่าวยังพบว่านายทานวินเนี่ยมีความเชื่อมโยงกับเครือข่ายกลุ่มก่อความรุนแรงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วย
ขณะที่บริเวณด่านตรวจคนเข้าเมืองอรัญญประเทศค่ะจากจังหวัดสระแก้วนะคะตำรวจและก็ทหารได้มีการประสานกำลังในการตรวจนักท่องเที่ยวที่ผ่านเข้าออกบริเวณด่านนี้ค่ะพร้อมกับมีการนำภาพสเก็ตแล้วก็ภาพถ่ายของนายทานวินแจกจ่ายให้กับเจ้าหน้าที่เพื่อจะติดตามเบาะแสเอาไว้ด้วยสำหรับพันเอกบรรพต พูนเพียรนะคะโฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรก็มีการเปิดเผยว่าส่วนใหญ่แล้วชาวโรฮิงญาจะเดินทางมาทางเรือผ่านทางฝั่งทะเลอันดามันไปยังประเทศอื่นและอาจจะมีการพักนะคะที่จังหวัดระนองและก็สตูลแต่ว่าขณะนี้ค่ะยังไม่พบหลักฐานที่ชัดเจนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการเชื่อมโยงกับกลุ่มก่อการร้ายสากลค่ะ
ค่ะส่วนที่เมียนมาเขาก็มีการสั่งระดมกำลังกันใหญ่โตเลยนะคะทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยทหารด้วยในการรักษาความปลอดภัยในการประชุมสุดยอดผู้นำเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าการประชุมอาเซียนเนี่ยที่มีขึ้นที่กรุงเนปิดอร์อย่างเต็มกำลังเลยนะคะหลังจากที่เจ้าหน้าที่เนี่ยรับคำสั่งมาบอกว่าให้มีการจับตาดูความเคลื่อนไหวของสมาชิกกลุ่มโรฮิงญา Solidarity นะคะหรือว่า RSO โดยเจ้าหน้าที่ความมั่นคงของพม่าหรือว่าเมียนมาเนี่ยนะคะเขามีความเชื่อว่าได้หลบหนีเข้ามาอยู่ในเมียนมาแล้ว แล้วก็จะก่อความไม่สงบขึ้นได้ในระหว่างการประชุมด้วยนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจในเมืองพะโครัฐมอนได้ตั้งด่านตรวจเข้มงวดเลยเหมือนกันนะคะว่าเร่งติดตามตัวสมาชิกของกลุ่ม RSO 4 คนนะคะที่ทางการเมียนมาเขาเชื่อว่าหลบหนีแล้วก็ซ่อนตัวอยู่ในประเทศเมียนมาเนี่ยนะหรือว่าหลบซ่อนตัวอยู่ที่รัฐมอนนะคะกลุ่ม RSO ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2523 หลังจากที่ทหารเมียนมาปฏิบัติการกวาดล้างกลุ่มชาติพันธุ์ในรัฐยะไข่นะคะทำให้ชาวโรฮิงญากว่า 250,000 คนเนี่ยต้องอพยพหนีเข้าไปในบังคลาเทศ ต่อมาเนี่ยรัฐบาลบังคลาเทศเขาก็กวาดล้างกลุ่มนี้ในปี 2544 นะคะจะเห็นได้ว่าชาวโรฮิงญาเนี่ยได้มีการอพยพไปในหลายพื้นที่นะคะหรือว่าไปในประเทศที่
ค่ะ
3 ด้วย ก็เลยส่งผลให้เกิดปัญหาในประเทศบ้านข้างเคียงด้วยนะโดยเฉพาะการก่อเหตุความรุนแรงที่มีความเชื่อมโยงกันขึ้น อาจจะเชื่อมโยงไปถึงทางภาคใต้ของประเทศไทยด้วย
ใช่ค่ะอย่างที่ข่าวที่เรานำเสนอไปก็น่ากลัวเหมือนกันมีการศัลยกรรมใบหน้าด้วยนะคะ
นะคะ ใช่ค่ะ
มาดูข่าวอีกเรื่องหนึ่งกันบ้างค่ะเมื่อช่วงเช้าตรู่ที่ผ่านมาประมาณตี 5เนี่ยก็เกิดเหตุไฟไหม้นะคะที่นิคมบางกะดีค่ะเบื้องต้นก็มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บแล้วนะคะ2รายโดยเจ้าหน้าที่ค่ะก็สามารถที่จะควบคุมเพลิงได้แล้วค่ะ ในวันนี้ค่ะเวลาประมาณตี 5ที่ผ่านมาก็มีรายงานเหมือนกันนะคะว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้จากโรงงานผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ของบริษัท SVI จำกัดมหาชนภายในนิคมอุตสาหกรรมบางกระดีถนนติวานนท์เขตพื้นที่จังหวัดปทุมธานีโดยจุดเกิดเหตุนั้นค่ะก็เป็นเนื้อที่ประมาณ15ไร่ต้นเพลิงก็เป็นอาคารติดเฟส 3 ปลูกชั้นเดียวซึ่งขณะที่เพลิงกำลังปะทุนั้นค่ะก็มีเสียงระเบิดดังขึ้นเป็นระยะระยะเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการระดมรถน้ำกว่า 20 คันเร่งสกัดเพลิงเอาไว้ได้ในวงจำกัดแล้วเบื้องต้นก็มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเป็นคนงานผู้หญิงนะคะจำนวน2คนมีอาการสำลักควันเจ้าหน้าที่จึงได้มีการช่วยเหลือโดยการนำไปส่งโรงพยาบาลปทุมธานีขณะเดียวกันเองก็ได้มีการอพยพคนงานกว่า200คนออกจากพื้นที่ด้วยค่ะส่วนสาเหตุเพลิงไหม้นั้นเบื้องต้นก็คาดว่าเกิดจาก สะเก็ดลูกไฟที่ทางช่างกำลังนั้นเชื่อมอยู่กระเด็นไปติดกับกองกล่องชิ้นส่วนเนื่องจากว่าภายในโรงงานนั้นกำลังการต่อเติมอาคารก็ทำให้อาจจะเกิดเพลิงไหม้ได้ในที่สุดสำหรับนิคมบางดีนั้นค่ะก็เป็นที่ตั้งของบริษัท 9 แห่งของกลุ่มบริษัทโตชิบ้าประเทศไทยซึ่งก็เป็นของตระกูลของนางกอบการวัฒนวรางกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและก็กีฬานั่นเองค่ะ
ค่ะเขาบอกว่าจากเหตุไฟไหม้ที่โรงงานดังกล่าวนะคะอย่างที่ทรายได้เรียนให้ทราบก็คือเป็นโรงงานผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะคะในนิคมอุตสาหกรรมบางกะดีก็เลยทำให้กรมควบคุมมลพิษเฝ้าระวังแก๊สไฮโดรเจนคลอไรด์นะคะซึ่งก็มีฤทธิ์เป็นกรดมีผลให้ระคายเคืองระบบทางเดินหายใจนะคะในขณะที่นางสุนีปิยะพันพงศ์รองอธิบดีกรมควบคุมมลพิษหรือว่าคพ.เนี่ยเขาก็ยังคงแสดงความเป็นห่วงสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะเหตุไฟไหม้ครั้งนี้เนี่ยอาจจะมีการปนเปื้อนของแก๊สไฮโดรเจนคลอไรด์แล้วก็ก๊าซไฮโดรเจนโบรไมด์ที่มาจากเชื้อเพลิงที่เผาไหม้จากกระบวนการผลิตชิ้นส่วนของอิเล็กทรอนิกส์นะคะแล้วก็แผงวงจรพลาสติกด้วยรวมทั้งต้องนำน้ำจากการดับไฟที่มีสารปนเปื้อนนี่นะคะไปผ่านการบำบัดตามกระบวนการซะก่อนนะคะนี่ก็เป็นความคืบหน้านะคะสำหรับเหตุการณ์ไฟไหม้ล่าสุดที่เราได้เรียนให้กับผู้ชมบ้านได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มาต่อกันที่สถานการณ์ทางภาคใต้กันบ้างเป็นสถานการณ์น้ำท่วมนะคะที่เราติดตามแล้วก็รายงานให้ทราบเช่นกันเมื่อวานนี้เขาบอกว่าสถานการณ์น้ำท่วมในหลายพื้นที่ทางภาคใต้ตอนนี้เนี่ยนะคะบางพื้นที่นะคะไม่ใช่ทุกพื้นที่ยังไม่คลี่คลายเพราะว่ามีประชาชนจำนวนมากได้รับความเดือดร้อนโดยเฉพาะชาวบ้านตำบลสินปุ่นอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่นะคะจำเป็นที่จะต้องใช้เรือแล้วก็แพไม้ไผ่สัญจรเข้าออกในบ้านเรือนของตัวเองนะคะสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ตำบลสินปุ่นก็อย่างที่เรียนให้ทราบยังไม่คลี่คลายในเฉพาะตำบลนั้นนะคะน้ำยังเป็นน้ำจากคลองสินปุ่นแล้วก็คลองสาขาไหลเข้าท่วมในพื้นที่ต่อเนื่องเป็นวันที่3แล้ว ชาวบ้านต้องใช้เรือท้องแบนบ้างใช้แพไม้ไผ่บ้างนะคะเข้าออกในหมู่บ้านเนื่องจากว่าน้ำท่วมถนนเนี่ยสูงกว่า1 เมตรนะคะรถทุกชนิดนะไม่สามารถผ่านไปมาได้เลยนะคะพื้นที่สวนปาล์มยางพาราถูกน้ำท่วมกว่า 1,000 ไร่ประชาชนได้รับความเดือดร้อนประมาณ100 ครัวเรือนนะคะเจ้าหน้าที่ต้องนำสิ่งของไปให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นกันแล้ว สำหรับปริมาณน้ำที่ไหลท่วมในอำเภอห้วยยอดอำเภอรัศดาอำเภอนายงอำเภอเมืองของจังหวัดตรังเนี่ยก็ยังคงมีระดับสูงกว่า 80 เซนติเมตรถึงแม้ว่าในพื้นที่เนี่ยจะไม่มีฝนตกลงมาแล้วก็ตามนะคะโดยทางจังหวัดเขาประกาศให้พื้นที่ดังกล่าวเนี่ยเป็นเขตภัยพิบัติน้ำท่วมกันไปแล้วในภาวะฉุกเฉินด้วยนะคะมีชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนกว่า 673 หลังคาเรือนหรือถ้าคิดเป็นคนเนี่ยประมาณ 3,000 คนนะคะส่วนชาวบ้านสองฝั่งแม่น้ำตรังกว่า 200 หลังคาเรือนค่ะในขณะนี้ก็ขนย้ายสิ่งของหนีน้ำนะคะไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยกันไปแล้วเนื่องจากว่าเพราะว่าระดับน้ำในแม่น้ำตรังเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะส่วนพื้นที่การเกษตรถูกน้ำท่วมเสียหายไปไม่ต่ำกว่า 5,000 ไร่
ค่ะ
นะคะอันนี้ก็เป็นความคืบหน้านะคะสำหรับเหตุการณ์น้ำท่วมทางภาคใต้ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยฝนเนี่ยคลี่คลายลงไปแล้วนะไม่ตกแล้วแต่ก็ปริมาณน้ำก็ยังคงมีเพิ่มขึ้นบ้างนะก็ยังคงรอเวลาที่จะให้ระบายไปนะคะ
ค่ะ ช่วงหน้าค่ะเราก็มีรายละเอียดเกี่ยวกับการประชุมสุดยอดของผู้นำอาเซียนนะคะพักกันก่อนสักครู่ค่ะ
ว่ากันว่าชีวิตมหาวิทยาลัยคือการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ แล้วการโตเป็นผู้ใหญ่ มันเป็นยังไง วันนี้ผมได้เรียนรู้ว่าชีวิตมหาวิทยาลัยไม่ได้ทำให้เราโตเป็นผู้ใหญ่ มหาวิทยาลัยไม่เพียงให้วิชาการ แต่ยังสอนวิชาการให้
มหาวิทยาลัยรังสิตร่วมสร้างสังคมแห่งการให้และการแบ่งปัน